โอ้ย หักเลยพี่น้องมึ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 ง เบิ่งครับผมแงบดักกบครับผม ตัวกลางอุ้ยกบใหญ่สอง ถือปลาโค อุ้ยหักเลยพี่น้องมึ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 ง ปาดพี่น้องแดดฮ้อน อีพ่อยแม่คือฝนสิตกคัก โอ้ ไปครับพี่น้องหาอยู่หากินกับบ่าวหนองนะครับเนาะ แงบ ใส่แงบดักกบไปครับผมจะถืออย่างในบ่รู้ละ อันนี้ลังหนึ่งครับผม เอียงดำๆพี่น้อง อุ้ย ปาดโถ โอ้โห ตัวบักไก่บ่ได้ใส่ยิ โอ้ยมันกินเหยื่อหมดตัวนี้ เหยื่อปลาเข็งครับผมพอจะเอาเหยื่อปลาเข็งใส่ ปลาเข็งหน่อยปลาเข็งใหญ่ใส่หมดเลยโอ้โหโอ้ย มันหายครับผม เดี๋ยว ให้มันได้ฉากยังไหมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บ่ลงไปเอาอย่างนี้ เอาถุงมาใส่มันครับ โอ้ย ดังเหลืองมัด โอ้ ปาดโตพี่พี่พี่น้องพี่พี่ อู้ นี่ ขับบอ ยอด โอ้ยตรงตีผมตัดแล้วนะ โอ้ หมันครับผมพี่น้อง หลังแรกแหกมัน ตาย โอ้แถวนี้ครับผม ปลูกของ เบิ่งดินดีละ ดินขาวฟูยูเลยครับ ยากยากยาก คืองานไปแล้วครับผม ไม่เคยได้เขาได้น้ำได้เขาหรอก ได้ตัวหนึ่งแล้วครับผมโอ้ยกระไดมูกันนี่คักเลยนี่ นี่ลังหนึ่งครับ ไม่รู้แหละลงไปเบิ่งก่อน ไม่ครับ ง่ายมองง่ายมอง อ้าว นี่ครับ โอ้โห นี่ครับโอ้โหพี่น้องพี่น้อง นี่ ได้คู่กันแล้ว โอ้ยมันเห็นปลาเก๋งข่อยจะได้พี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวครับ <laughs> เดี๋ยวออมเลยครับผมนี่มกพุ่นนะปลาเก๋งข่อย ตัวไหนตัวใหญ่ก็ใส่ตัวหนึ่งครับ ตัวไหนตัวน้อยก็ใส่สองสาม เบิ่งแนวใส่ตีพี่น้องว่าสงสารครับ ว่างไว้เลยละ ผุดลังหนึ่ง จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิต แถวนี้นะมีไหม นี่ครับผม มะพร้าวมันงามจากนี้ไปครับ โอ้ยหมดสภาพ ปลาสลิดครับผม ห่อนเราบ่ตายอยากเห็นนะครับ พวกมาแต่เกตหน้าครับผมพี่น้อง พวกมาแต่เกตหน้า ตัวนี้มันอยู่ต่ำ โอ้ เหลือแต่เหยื่อ เบิ่งทีละเหยื่อผมครับหาเหยื่อบ่ได้ครับปลาหมอเทศเลย พอดีมีโควตาว่า สูบน้ำใส่ หน้าเขารอบเนาะองเสาก็สูบแล้ว เดี๋ยวใส่ไว้เลย ผมอยากรู้ว่าเมมหมดหรือเมมเต็ม โอ้ยลมมาเย็นๆอีก เย็นยาวๆเลยพี่น้องเอ้ยเจแมน เบิ่งปลามันบ่อนละพักอ ได้กบ2ตัวเหลืออีก2หลังครับผมตัวนี้ใส่เฟสไว้ ไม่รู้จะเป็นยังไง ผมก็บอกไม่ถูก ก่อนสียาม2หลังนี่จะทักทายกันแน่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย ดีพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผมอยู่ บ้านไก่เลี่ยนเครื่องอยู่กังอยู่ไกล เป็นจะได้กันนะครับเนาะพี่น้องมาหาอยู่หากินกับบ่าวน้องนะครับเนาะพี่น้อง จากสิมานประมาณเมื่อกี้ก็ได้กบไปแล้ว2ตัวครับผม ในสวนเดียวของนี่แหละโอ้โหบอลนะครับ นี่2หลังครับ ตัวนี้ก็ใส่เหยื่อปลาหมอปลาเก๋งไว้เพื่อน ใส่ขวงทางโจรเลย บ้านน้อย ครับ เอาขากล่องมากับตามโพดโพ ไป โอ้โห มาเลยครับผม อุ้ย อุ้ยอุ้ยหักเลยพี่น้องมึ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 งอู้ อู้ ว้าย เต็มเลยเต็มเลย บ่ได้กบแต่ได้ปลาก็เอาครับ ตัวนี้ใส่ปลาเข็งปลาโอ้ย ปลาเข็ง ได้ปลากระเดือเตย โอ้ยมันทางพานะครับพี่น้องโอ้พี่ครับ สุดยอดมาฐาน โอ้ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวครับผมไปเทแล้วก็ไปลุ้นกัน ทุบ ทุบ ทุบทุบ ทุบ ทุบ โอ้ เป็นไง เบิ้ง โอ้ยคุ้มค่าครับผม โอ้ย หลุดออกหลุดออก โอ้ ธรรมชาติดีครับผม มีแต่ปูมีแต่ปลาเลยครับผมเต็มหนองน้ำกบแซวเลย เดี๋ยวต้องกำจัดดวง ในกอเผาแล้วครับ ไปพี่น้อง ไปจัดการ เทให้พี่น้องเบิ่งกัน ไปเลยวะ โอ้ย ล้างก่อนครับพี่น้องล้างก่อนโอ้ย โอ้ย หล่อนด้วยนะพี่น้องเนาะบ่ต้องล้างหัวมันหรอก เสียเวลาไปเทเลย ตัวเล็กๆเท่ากับเอาไว้ใส่อีก โอ้ยใช่ถือไปหมดพี่น้อง หาขวาน อันนี้ปลาหมอ กบ เอิงครับผมแงบดักกบครับผม ตัวกลางอุ้ยกบใหญ่สอง ถือปลาคออุ้ย เพียบเลยครับผม ถือปลาคออีก เอาตัวนี้เป็นเหยื่อครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้ยโอ้โหบ่มีแนวใส่ครับผมใส่ ถังบ่ถังกับถุงปุ๋ยแล้วผมว่า คอยเอาไปปลดอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ถุงปุ๋ยอยู่ที่ไหน ถุงปุ๋ยนี่แล้วผม สนใจหรอก เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเขาสิมาแย่บดแดงบด พอดีเลยพี่น้อง โคตรคุ้มเลยครับผม ผมว่า ปลาหมอเอาไปปิ้ง ปลาสลิดครับผม นี่ ปลากบไงครับผมนี่ มาตรฐาน ก็วืดแต่แนวอยู่ในกินที่ตัวนี้ อันนี้ก็กบ โอ้ยอันนี้ปลาคอครับพี่น้อง กองปลาโอน โอ้ย กลับบ้านไป ซื้อน้ำมันกันครับผม เอากอง โอ้ โอ้ปลาคอใหญ่ มันหมาเลยพี่น้องผม เต็มมือแล้ว เอาครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งครับผมสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกท่านครับผมจะได้ก็ฝากติดตามผลงานฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ โอ้ยอย่าออกมาเด้อโอ้ยโอ้ย เบิดดูเบิ่งสิ เพียบครับผมอาหารการกินผม มีความสุขแล้วครับผมตอนนี้ก็นอนตายตาลับแล้วครับผมเฮ็ดไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยครับน้องพี่น้องเนาะ ชีวิตยังมีลมหายใจ เราจะไม่สิ้นหวัง กินกล้วยครับผม ครับผมโอ้ยพี่น้องถั่วหลายๆถั่วหลายๆบ่าวน้องก็ลืมบอกไปครับผม เหยื่อที่เขาดีนี่ ปลาเข็งนะครับเด้อ ไอ้ ดักกบนี่ ปลาเข็งหน่อยปลาเข็งใหญ่ก็ซ้ำ ปลาเข็งมีตีหนามดีครับผมแปลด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  พอดีแงบบ่ค่อยได้ใส่ปานใดครับผมถือว่าได้สองตัวใหญ่นี่ก็ถือว่ามันแล้วนอนเดี๋ยวจะปลาคอครับ สุดยอดยอดเอาไปเนาะ